ข้อคิดธรรมะดีๆ จากหนังสือฉลอง100 ปี ชาตกาล พระพรหมมังคลาจารย์ ปัญญานันทภิกขุ วัดชลประทานรังสฤษฎิ์ปีพุทธศักราช 2554 เสนอตอน สภาพชีวิต สภาพชีวิต สภาพชีวิตของเรานี้ มันก็คล้ายๆกับลูกฟุตบอลที่อยู่ในสนาม ผู้ที่เตะเรานั้นก็คืออารมณ์ต่างๆนั่นเอง ความรัก ความชัง ความโกรธ ความเกลียด ความริษยา ความพยาบาท ความแข่งดี ความถือตัว และอะไรต่างๆอีกมากมายหลายเรื่องหลายประการ มันมาทำเราให้กระเด็นกระดอนอยู่ตลอดเวลา ขึ้นขึ้นลงลงอยู่ตลอดเวลา เราเคยคิดในเรื่องนี้กันบ้างหรือไม่ ในชีวิตของเราเมื่ออะไรเกิดขึ้น ไม่ว่าจะเป็นความทุกข์ ความสุข เป็นความอะไรขึ้นในใจของเรา เราควรจะได้ศึกษาทำความเข้าใจในเรื่องนั้น ว่าอะไรเกิดขึ้นแก่เรา อะไรตั้งอยู่ในใจของเรา แล้วสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่นั้น มันทำให้เกิดปฏิกิริยาขึ้นในใจอย่างไร ทำให้เราร้อนใจ กระวนกระวาย กระสับกระส่าย หรือว่าทำให้เกิดความสุขสงบใจอะไรในรูปใดบ้าง เราต้องนำมาพิจารณา